ทำยังไงที่จะให้เขาสนใจกับเรา เราจะให้เขาโดยที่ไม่ได้บอกเขาเราจะให้ยังไงกับเขา โดยที่ไม่ได้บอกเขา ให้แบบไม่ได้บอก ให้แบบไม่ต้องสอน จะให้ยังไงที่เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียม เป็นข้อปฏิบัติของบรรพบุรุษ แต่อาจารย์นี่สะใจอยู่อันเดียว ใครจะสะใจหรือไม่สะใจก็ตามที อาจารย์บอกว่า สัตว์เดรัจฉานคือช้างมันไม่ทรยศต่อแผ่นดิน แต่คนมันทรยศต่อแผ่นดิน อย่างศึกช้างเผือกที่เขามาขอเอาช้างเผือกไป ช้างมันไม่ทรยศต่อแผ่นดิน ตอนอยู่ในการควบคุมของไทยด้วย ของพม่าด้วย ควรช้างฝึกช้างให้เป็นภาษา พม่า เราก็ทำตามภาษาพม่าเขาไป เพราะควรไทยเป็นคนบอกว่าให้ทำอย่างโน้นให้ทำอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาของพม่าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง เพราะทำตามทั้งหมด จน ปล่อยควรไทยออกมาได้ให้เขาใช้ภาษาของเขาได้ ช้างมันก็อยู่กับเขาได้ แต่ยังไม่ได้ทำพิธี ส่งมอบ พอไปทำพิธีส่งมอบ มีเสนาบดีกลาโหมไปทำพิธีส่งมอบให้ พอส่งมอบให้เสร็จ ทางคณะของเสนาบดี ก็หันหลัง ส่งกันเรียบร้อยแล้วก็หันหลังให้กันเลย ในขณะที่หันหลังให้กันช้างมันสะบัดควัน ทุกตัวมันสะบัดควันจนหลุดลงจากคอ หลวงตาที่บาทนี่ได้เคยเห็นมันสะบัดให้ควันตกจากคอตกทำยังไงหลวงตา เคยเห็นควันมันทำไอ้ช้างมันทำให้คนตกจากคอมันทำยังไง
มันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเหวี่ยงแรงครับก้มหัวลงสุดเลย ก้มหัวติดพื้นเลยมันก็เหวี่ยงให้ตกลงมา
พอมันตกลงมาแล้วมันทำยังไง
ตกมันก็เหยียบเลยครับ
มันไม่กิ้งหนีเลย
มันเร็วครับมันตกมันก็เหยียบ มันพลิกตัวหลบครั้งที่สองเหยียบอีกมันพลิกตัวหลบอีกพอจังหวะสามหลบไม่ได้แล้วช้างมันก้าวทีเดียวหลบ กดเอาไว้เลย เอางวงกดหน้าอกเอาไว้พลิกตัวหนีไม่ได้ พอครั้งที่สามมับเดียวมันไม่ได้เหยียบด้วยมันวางอยู่เฉยๆมันยกขาขึ้นมา เลือดออกปาก
หลวงตาเคยเห็น เวลามันทำนั่นแหละช้างมันทรยศ มันไม่ทรยศต่อแผ่นดิน คือรู้ว่าเขาจะส่งไปเมืองหงสาวดี แล้วกูไม่ไปอ่ะ กูไม่ไปมันก็สะบัดควันให้หล่นเลย หล่นลงมามันก็ เอาขาหน้านะวางๆเท่านั้นแหละ กิ้งหนีมันลุกไม่ทัน
มีสองจังหวะครับสองจังหวะแรกทันแต่จังหวะสุดท้ายมันไม่มันเอางวงจับไว้ก่อนมันถึงจะเอาขาหน้าเนี่ยที่หน้าท้อง จังหวะแรกที่มันเหยียบนั่นแหละเขาหลบทันจังหวะสอง
ไม่มันไม่ลุก
มันยังไม่ทันลุกครับมันกิ้ง
กิ้งไปแล้วลุกขึ้นมาเลย
พลิกตัวไป
ก็นั่นแหละพลิกตัวไปแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย มันลุกไม่ทัน
มันไม่ลุกจริงๆมันพลิกช้างก็ ตะคุบไปเรื่อย ช้างเอาขาตะคุบตะคุบไม่ถูกสองทีครั้งที่สามมันไม่ตะคุบมันเอางวงกดเอาไว้เลยไม่ให้ลุกไม่ให้ไปไหน กดไว้กับพื้นเลยครับ
แค่งวงกดนั้นก็พอแล้ว ยังเอาเท้าไปใส่อีก นั่น
ไม่ได้เหยียบมันเห็นมันขาวางอยู่ที่หน้าท้องมันยกขึ้นมาแล้วช้างมันก็ยืนดู มันยืนดูว่าจะลุกขึ้นไปได้หรือเปล่ามันปล่อยงวงปล่อยขามันยืนดูมันลุกไม่ได้ครับเลือดออกปากเลย
นั่นแหละช้างมันไม่ทรยศต่อแผ่นดิน คนมันทรยศต่อแผ่นดิน หน้าที่พลเมืองศีลธรรมการกำจัด เรามาเพื่อจะกำจัดกิเลสส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด สำหรับผู้ปฏิบัติ จะเอาอะไรมาเป็นส่วนกำจัดมันก็ต้องเอาข้อปฏิบัติต่างๆตามประเพณี ไม่ต้องให้ใครบอกไม่ให้ใครสอน ประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติของเขาสอนของเขาเอง อย่างกวาดลานวัด พอบ่าย 2 โมงหรือบ่ายโมงมานี่เตรียมกวาดลานวัดเตรียมทำอะไรต่ออะไร เตรียมตัว เราจะลงมากวาดลานวัดลานวัดกวาดรอบศาลากวาดรอบกุฏิเสนาสนวัดเราต้องรักษา พอเรารักษาเสนาสนวัดคือกวาดกุฏิ ตั้งแต่ ฝ้าเพดานข้างฝา กวาดลงมาถึงพื้น เช็ดด้วยผ้าแห้งเช็ดด้วยผ้าเปียก เช็ดลงมาจนถึงบันได แล้วก็ กวาดข้างฝา พอกวาดข้างฝาเสร็จ แล้วกวาดใต้ถุน แล้วกวาดใต้ถุนเสร็จแล้วก็กวาดรอบออกข้างนอก ให้เกียนเวียนรอบได้ เขาบอกไว้ในตำรา นั่นคือธรรมเนียมปฏิบัติ อันนั้นเป็นประเพณีไม่ต้องให้ใครบอก มันเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมที่จะต้องทำ พอมันเป็นธรรมเนียมที่จะต้องทำแล้วเราก็ต้องทำตามธรรมเนียม แต่ถ้าเราทำตามธรรมเนียมนี้แล้วมันจะกำจัดกิเลสส่วนหยาบ เขาบอกไว้ แล้วต่อไปเราก็กำจัดกิเลสส่วนละเอียด การหลับการนอน นอนเรานอนยังไง กินอยู่เราอยู่ยังไง ในหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ในฐานะอะไรเราทำในฐานะอะไร ถ้าเรารู้จักฐานะของเราไม่มีปัญหาเลย มันต้องให้ใครมาบอกมาสอน มันจะเกิดขึ้นมาเองในหัวใจของมัน อย่างความเลื่อมใสศรัทธาในพระไตรสรณคม มันเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาในหัวใจของมัน ซาบซึ้งขึ้นมาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซาบซึ้งขึ้นมาในข้อปฏิบัติต่างๆจริง แท้แน่นอน หนึ่งไม่มีสอง จริงแท้แน่นอน ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติวิธีการ อยู่ในเฉพาะเรา ไม่เป็นไร แต่อยู่ในชุมชนเราจะปฏิบัติตัวเรายังไง การวางตัวเราจะวางตัวยังไงในฐานะอะไร อยู่ในถ้ำกลาง แห่งชุมชนเราจะทำยังไง วันนี้เขาอยากไปดูไอ้สปินเวย์ปุ้ยเขาก็เลยพาเขาไปดูที่เรา ทำไมหลวงพ่อทะลุแป๊บ3 ท่อนทะลุเข้าไปในท้องคาน พวกอาจารย์มหาลัยราชมงคล อีสานก็มาพอดีเขาไปเยี่ยมเรา แล้วทำไมไม่ถูก หินเอาก็สายเอ็กซเรย์ดูก่อนดิ ถึงทะลุแป๊บนั้นได้ พอเราสายเอ็กซเรย์ดูแล้วว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีหินทั้งที่มันมีหินบีบอยู่สองข้าง แต่ข้างในมันไม่มีหิน ก็ยังทะลุไอ้ตรงถนนตรงนี้ ไปถูกรากไม้ไม่ได้ถูกหิน แล้วว่าไม่มีหินนะตรงนี้ ไปถูกรากไม้เสียงดังตุ๊บตุ๊บโอ้โหก็จะเอารากไม้ขาด ก็เลย ท่อนิ้วครึ่งไม่ได้เลยได้แค่ท่อ นิ้วเดียว เอ็กซเรย์ดูก่อน ฉะนั้นการทำงานการทำอะไรต่ออะไรต่างๆก็ถึงบอกว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่จะมาทรยศต่อแผ่นดิน เราจะมาต้องทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เราเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน ที่เรียกว่า อัตตประโยชน์ คือประโยชน์ส่วนตนนี่เราก็จะต้องทำ และส่วนสาธารณประโยชน์เราก็ต้องทำ งานสองอันนี่เป็นงานของเราที่จะต้องทำถ้าเราไม่ทำ มันเดือดร้อน เอายังเกิดภัยพิบัติ เดือดร้อนใคร ภัยพิบัติจาก PM 2.5 เราเดือดร้อนไหม ก็เรามีจมูกหายใจ ต้องใช้ผ้าอนามัยมันหายใจออก แล้วเราไม่ต้องเดินไม่ต้องทำอะไรนอนหมกอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวหรือ นั่น พอภัยพิบัติมันเกิดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปบิณฑบาต พอเราจะต้องไปบิณฑบาตทุกวัน นั่นคือผลกระทบใครเป็นคนที่มีผลกระทบคนแรกก็คือพวกนักบวชนี่ เป็นผู้มีผลกระทบคนแรกไม่ว่าจะเกิดภัยอะไรก็ตาม อย่างน้ำท่วมวัดป่ามณีการ น้ำท่วมกรุงเทพ ใครเดือดร้อนก็พระเณรเป็นตัวเดือดร้อน ออกบิณฑบาตไม่ได้ มาม่าหมดอายุเมื่อ6 เดือนที่แล้วเนี่ยอาตมาก็เอาให้เอามาผัด มันหมดอายุแต่กระดาษดึงออกมาดูที่สี่กระดาษดูที่ เนี่ยมันกินได้ใช่ไหมเนี่ยมันยังกินได้มันยังไม่หมดไปมันยังไม่ละลายเหมือนกับน้ำแข็ง เอาไปผัด เอาไปต้มเอาไปแกงเอาไปทำอะไรต่ออะไรต่างๆ พระเณรก็เยอะเณรก็เยอะด้วยเณรทั้ง30หรือ40พระอีก เพราะเณรไม่ได้เพราะโรงเรียนเขาปิดเณรก็ไม่ให้สึก ก็เดือนตุลา ภัยพิบัติทุกอย่างเกิดขึ้นมาปุ๊บนี่พวกเราที่เป็นนักบวชนักพจน์นี่มีความเดือดร้อน อาหารบิณฑบาต ปี 40 มีคนใส่บาตรถึง10 คน ในท้องภูมิปกติมีคนใส่บาตร100 กว่าคน80 90 100 กว่า บางซอยใส่10 คน ไม่มีเลย นั่นใครเดือดร้อน ปี 40 ฉะนั้นภัยพิบัติทุกชนิด เกิดขึ้นมาแล้วพระสงฆ์เป็นคนที่เดือดร้อนสุด อย่างทางภาคใต้ ที่ส่งพระเณรลงไปก็ไปเอาเงินเดือน นั่งเครื่องบินลงไปไป เซ็นรับเงินเดือน วันรุ่งขึ้นก็นั่งรถทัวร์กลับมา มันไม่ได้ไปทำงานเพื่อพระศาสนา พอไปเพื่อรับเงินเดือน ทุกวันนี้ยังส่งอยู่หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เพราะเราไม่ได้อยู่ เราหลุดออกมาแล้วเราก็เลยไม่รู้ ฉะนั้นการทำงานเราเพื่อ สาธารณประโยชน์อัตประโยชน์อัตประโยชน์เราก็ต้องทำสาธารณประโยชน์เราก็ต้องทำ ไปพร้อมๆกัน อันไหนที่จะทำสาธารณประโยชน์ได้เราก็ทำอันไหนที่เราจะทำอัตประโยชน์ได้เราก็ทำ เพราะเราต้องการประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานนู่น มันไม่ใช่ธรรมดา แต่การที่จะเข้าไปในนิพพานบัดนี้รูมัน ไม่เท่ากับปลายเข็มรูมันเล็กกว่าปลายเข็มอีก มันจะต้องชำลอกปอกตัวเองออกให้หมด ของที่มัน ให้เหลือเล็กที่สุดแล้วถึงจะเข้าไปสู่ประตูพระนิพพานได้ ถ้ามันใหญ่มันก็เข้าไปไม่หลม เหมือนกับใส่ช้างเข้ารูเข็ม ใส่ช้างเข้าไปในที่แคบ ช้างมันจะเข้าไปง่าย แรงมันเยอะมันก็ถีบคน ไม่เห็นมันเตะหมาแล้วมันโยนขาเล่นมันเฉยๆมันเหวี่ยงขาออกไปเฉยๆได้ยินเสียงแอ๊กเดียวอยู่ที่ร้าน ก๋วยจั๊บที่ ใกล้ๆกับบ้านผู้ใหญ่บอย ไอ้แขกเห็นเลยมันโยนขาไปเฉยๆไปชนขามัน <laughs> เสียงแอ๊กเดียว ฉะนั้นถึงว่าการทำงาน เราจะต้องพยายามปรับตัวของเรา ให้ไปกับเรื่องการเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง เรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆ เอาแค่ว่าเขาอ้าปากขึ้นมาเราเห็นขี้ก็พอ ไม่ต้องอ้าปากขึ้นมาเห็นลิ้นไก่ พอเขาอ้าปากขึ้นมานี่เขายังไม่ต้องพูดเราเห็นขี้แล้ว ฉะนั้นการปฏิบัติ การทำความเพียร ปฏิบัติคือไม่ปฏิบัติทำความเพียรคือไม่ทำความเพียร มันก็ไม่ลำบากใจตัวเอง แต่ถ้าเราปฏิบัติ เราทำความเพียร อย่างขมิกขม้น มันก็ลำบากตัวเอง เราจะทำให้เป็นประเพณี ก็คำว่าสอนคือไม่สอนฟังคือไม่ฟังได้ยินคือไม่ได้ยิน มีแต่ความรู้อันเดียว แต่เราทำไปตาม การตามเวลาเท่านั้น ถ้าใจเรามีแต่ความรู้อันเดียว อะไรมันจะเหนื่อย อะไรมันจะเคร่งเครียดไม่มีอะไรที่จะต้องมาเคร่งเครียด งานในโลกนี้ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นงานปฏิบัติใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเขาก็ปฏิบัติกันมา เพราะธรรมมันมีอยู่ทั่วไป อะไรมันก็เป็นธรรมทั้งนั้น เราจะทำยังไงที่จะทำความเข้าใจกับของทุกอย่างที่มีอยู่ในโลก สมกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็น ศาสดาเอกของโลก พระเจ้าเป็นอนันตชิน พระเจ้าเป็นโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก ก็คือจะต้องศึกษาดูทุกสิ่งทุกอย่าง ศึกษาแล้วก็วางไม่แบกไม่ภาระ ไม่เป็นภาระกับทุกสิ่งทุกอย่าง นั้นถึงว่าเรียนคือไม่เรียนฟังคือไม่ฟังได้ยินคือไม่ได้ยิน รู้คือไม่รู้ เพราะรู้แล้วก็วางไปแล้วตั้งนาน เหมือนกับ คนข้ามน้ำ แล้วก็พากันแบกขอน ลอยน้ำ พอกลับไปถึงบ้าน แล้วถึงมาถามว่าเอ้า หลวงปู่แบกขอนลอยน้ำไม่หนักเลย ก็มันไปถึงบ้านแล้วมันจะไปหนักได้ยังไง ถ้าหนักก็ทิ้งตั้งแต่อยู่ในน้ำนู่น ก็เราแบกไปถึงบ้านแล้ว คนถามไม่เข้าใจ ถ้าหนักเราจะไปแบกไปได้ ของทุกอย่างถ้ามันหนักเราทำไม่ได้ ของที่เราทำได้คือมันไม่หนัก มันพอใจที่จะทำ เมื่อเราได้ทำมันเกิดความเอิบอิ่ม ถ้าเราไม่ได้ทำต่างหากที่มันเกิดความเหี่ยวแห้ง นั่นวิธีการคิด ที่มันแตกต่างกันกับชาวบ้านโดยทั่วไป ชาวบ้านโดยทั่วไปเขาจะคิดอีกแบบเขาไม่ได้คิดแบบเรา เราก็คิดแบบของเราไม่ได้ไปคิดแบบของใครเราสร้างต้นแบบของเราขึ้นมาในการคิด เราสร้างต้นแบบของเราขึ้นมาในการทำงานของเรา ถึงเป็นอิสระได้ เราไม่ได้อยู่ในอุ้งตีนของใคร เราออกมาทำงานด้วยความเป็นอิสระของเรา ไม่เกี่ยวข้อง วันนี้ไปเห็นแล้วกำลังคิดสงสาร ไอ้ผู้ปูโอ้โหสาลงทุนไปไม่รู้เท่าไหร่ ทำซอยซีเมนต์น้ำแห้ง อันข้างล่างก็อ้างว่ามันอยู่ในก้อนหิน ข้างบนมันไม่มีก้อนหินมันก็ยังแห้ง เนี่ย ถ้าเราเปิดออกกว้างกว่านั้น ลึกกว่านั้น มันจะพ้นหินกองก้อนกลุ่มนั้นหรือเปล่า วันนี้ก็ดูอยู่เหมือนกัน แต่ดินจะไปทิ้งที่ไหน เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดมัน เพราะตอนนี้ช้างมันก็อยู่น้อยแล้วทางนู้นก็ไม่มีอะไร <coughs> ไปเลิกกันซะก่อน